สวัสดีค่ะ วันนี้นะเอกับทากามีนัดไปถ่ายรูปครอบครัวนะคะ ครั้งแรกเลยตั้งแต่เราอยู่ญี่ปุ่นมานะคะ จะเป็นการถ่ายรูปน่ารักน่ารักของเอจังทากานัตโตจังนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางที่จะไปสถานที่นัดพบ ก่อนที่จะไปนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อสตาร์บัคก่อนนะคะ เพื่อเป็นใช้ในการถ่ายรูปด้วย ถ้าจะเป็นยังไงน่าสนุกแค่ไหนตามพวกเราไปเลยค่ะ
สตาร์บัคส์ภาษาญี่ปุ่นพูดไหมสตาร์บัคส์
คุซึคุซึบาบา
เออด้วย ภาษาไทยยังไงนะสตาร์บัคส์ลาเต้เย็นได้ไหม
いいよ
อันเล็กไหม グランデ
Grande ดีกว่าแก้วใหญ่สวยกว่า
グランデ
อืม
スターバックスラテの冷たいやつ
はい、アイスで。
のグランデを、あ、
はい、すいません、グランデで。
2つで。
はい、グランデサイズ、すいません、お二つですか？
2つです。はい。
はい、二つでかしこまりました。サイズも全く同じものでよかったですかね。
はい、大丈夫です。
はい、それぞれお砂糖はいかがなさいますか？
あ、
あ、ไม่ใส่ค่ะ
あ、じゃあなしで2つとも。
はい、ではなしで。
はい。
はい、続けてお伺いします。
あ、その2つでいいです。
はい、かしこまりました。お食事もたくさんご用意ございますが、よかったですかね。
あ、大丈夫です。
はい、かしこまりました。ありがとうございます。では、ドリンク2点でご用意いたします。気をつけてお進みください。
โอ้ยได้แล้วนะ
โอ้すごいすごい
โมเหมือนกันใช่ไหมคะ
うんใช่ครับタカ見せるわ
ตอนนี้นี่คริสต์มาส
よいしょ。持ってや。はい、ほら。
น่ารัก
納豆見て。
なっちゃん
手をクリスマス。なっちゃん。
なっ
納豆ちゃん。 <laughs> อันนี้ใช้เป็นถ่ายรูปใช่ไหม
อืม
โอเคครับ น่าสนุกไอ้จังคำไปไอเป็นแบบดีไซน์คริสต์มาสเนาะอืมไม่วันดี
でも雨です
อืมฝนตกจริงด้วยตอนเช้านะถ้ากลับไปได้ไหมกันนะจัง
อืม
ได้3,000กับโปรว่าฝนตก
โอ้โหอาคาเห็นไหมอะไร
เห็นครับ rainbow
สวยมาก
Rainbow ภาษาไทยไม่รู้
สายรุ้งรุ้งรุ้งกินน้
อ๋อเออสวยใหญ่มาก
ำใหญ่มากค่ะ
โอ้ยวัดตรงที่นี่วัดตรงนะ
ใช่ใช่ใช่
คนโชคดีนะดูได้มาเที่ยววัดตรงดู rainbow ได้
โอ้ยจังขอถ่ายตัวเองบ้าง
คนนี้นะถ้ากาเอจันนะโตจันไปหาเพื่อนครับเอจังเอจังที่นี่ไม่ใช่นะล่ะกวนธรรมชาติเลยจังอยู่มากหรอกี่ตัวนะ ทุกคนเห็นไหมครับกวางแต่ว่าเอจาอันนี้กวางธรรมชาติอันตรายนะ อุ้ยเยอะมาก เห็นยัง อันนี้ไม่ใช่นาราพาร์คเอจัง โอเคไปดูเพื่อนเลยเอจังอีกกี่นาทีนะ5 นาที จะได้ถ่ายรูปสวยไหมครับ หนาวมากตั้งแต่เมื่อวานหนาวมากครับ เอจัง ใบไม้ร่วงจริงด้วย <laughs> แบบช่วงนี้มีแค่หน้าร้อนกับหน้าหนาวจังจะเป็นหน้าหนาวไปแล้ว
น่าจะ知ってんのこれ。知ってんの。
初めて。ほら、ほら飛んできた。いっぱい飛んできた。うわ。見てる？あれ？なったなったなった。えちゃんでうまい。ほら、ほら。なっちゃん見て。
จะเอาทำไมก่อน
ほら、ほら、うわ。
อุ้ย
あ、จริงด้วยไม่เคยให้ตาม
初めて
ไม่เคยให้ตามなっと、なっと見て。ほら、もう一回して。おいで。はい、こっちおいで。
だよ。
めっちゃ面白い。ตอนนี้นะเตรียมถ่ายรูปอยู่ครับ
นั่งตรงนี้ค่ะ
จะฝนตกนิดหน่อยแล้วนาโตมาเตเตนะ <laughs> รูปนาโตจะมีที่หลังนะที่หลัง เอจันเล่นบอกมา
ใช่ภาษาญี่ปุ่นอะไรนะ
虹อ่ะ納豆無理かなちょっと待って
ถ่ายหนึ่งรูป
อืม โอเค
แล้วก็กางออกมา
อืม
ให้เราไปถ่ายหนึ่งรูป
โอเค
แล้วก็ค่อยๆย่อนั่งเหมือนเราจะปูจริงๆอะค่ะ
อีกหนึ่งโอเคโอเค
อีกหนึ่งแต่ว่าอย่าเพิ่งปูนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาไอ้ที่กันอะไรอะไม่
ค่ะ โอเค
กันน้ำอะเอาปูก่อน
<laughs>
カメラใหญ่ไหม
ได้ เรนโบว์
อะไรหมอลองดูก่อนนะ โอ้ยจริงด้วย
มีไหม
เออ คุยให้หน่อย
มาค่ะ
โอเค
อ่ะเก็บ
อันนี้ก็ไปซื้อมาใหม่
น่ะ อุ้ยได้ประเดิม แต่ถ้าอย่าเพิ่งปูนะต้องมีผ้าวางก่อนนะคะ
โอเค
อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้า
โอเค
อันนี้น่าจะเป็นด้านล่าง ลองพับก่อนไหมคะ แล้วจับด้วยกันใกล้ๆกันก่อนหนึ่งลูก
อ่า
โอเคโอเคโอเคいい
500 เยนซื้อร้านมือสอง <laughs>
จริงปะเนี่ย
ใช่500 เยน
แต่ที่เอเฮาเล็กอ่ะ
อ่า
โอเค ยืนไว้ก่อนนะ ยืนไว้ก่อนนะ
ฮัลโหล
พี่เอเบี่ยงขวานิดนึงค่ะ อีกนิดนึง โอเค แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะยืนกันไว้ก่อนนะ พี่ทากะเหยียบมาทางนี้หน่อยค่ะ ไม่ ไม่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  อย่างนั้นแหละค่ะ โอเค
貸して。置いて。はい。あら、なっちゃん。うん。はい、行こう行こう。ママとか言って。はい。 <laughs> ตอนนี้ก็จะไปย้ายที่ครับ แบบเก่งมากนะ มีเทคนิคเยอะ สำหรับถ่ายรูป ครับ ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นใบไม้แดงสวยนะ ดูสิครับ ตอนนี้จะ เปลี่ยนที่ถ่ายรูปอีกครับโอ้จะถึงแล้ว สวยสวยใบไม้แดงสีส้มสีเหลืองสวยครับ ตอนนี้นะเรามากินข้าวด้วยเนาะ ร้านชื่อบรุกส์
<laughs>
<laughs> ถ้าไก่จังเข้ามาครั้งแรกใช่初めてมีฮัมเบอร์เกอร์สเต็ก
อืม
หลายอย่างครับ
นี่น้องบอกมีเนื้อนี้ด้วย
เนื้
ชีส
อแกะอ๋อ
อืม
แบบเมนูอื่นก็น่ากิน
นี่แกงกะหรี่เหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นแกงกะหรี่สามารถเลือกท็อปปิ้งได้เองด้วยค่ะ
โอ้สามกอนเชีย โอ้สุดยอด
เลือกความเผ็ดได้ด้วย
อืม
เคยกินความเผ็ด3เผ็ดใช้ได้เลยค่ะ
อ๋อ
คนไทยน่าจะชอบนี่ฟูนี่ใส่ทุกอย่างเลย
สุดยอดนะเยอะ
<laughs>
เอจัง ร้านนี้แบบสุดยอดจัง
ใช่
มีขนมปังกินอะไรก็ได้หรอ
ใช่
แล้วก็ซุปมีสามชนิด
เหมือนซิสเลอร์เลยอ่ะ
ซิสลาเนาะ
ใช่
แล้วก็มีสลัดบาร์ด้วยจัง
ใช่
มาแล้วครับขนมปัง สลัดสลัดสวยมาก กับซุป
หืม
อะไรเส้นพาสต้าเอามา
เย็นเจี๊ยบเลย
<laughs> พาสต้าเย็นใช่ไหม
อยากชิมอยากชิมใช่ โออิชิค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ จะมาให้ได้ไหมนะ
อืมอร่อย
気をつけください。
はい。はい。โอ้สุดยอด
はい。
はい。อุ้ยสุดยอดมาแล้ว
มาเลย ใช่ ค่ะ
เอ๊ะจังสุดยอดจัง
อุ้ยตรงนี้น่ากินมากอ่ะ
อ่ะはい。少なめはそちらですね。
はい、こっちです。あ、ちょっとごめんなさい。はい。
โอ้สุดยอด
ของพวกคุณอันจิ๋วชิมเดียว
ครับสุดยอดนะ
อืม
สุดยอด
พี่คะ แจกอาวุธค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะจังยังกินพาสต้าจัง
ไอยังผสมรสไม่เป็นอ่ะพ่อ
<laughs>
ไอยังต้องจานนี้หมดแล้วก็ตาจานต่อไปทากาแล้ว
อ่ะขอบคุณครับ
พยายามอันนี้อยู่
ผสมผสมเอจัง
ผสมรสไม่เป็นอ่ะ อืมจัดให้
มาเร็ว garlic rice
อืม
เอจังฟูเดนทากะ
มันหนาวเนาะ
อืม อืมโออิชิ
เพิ่ม200
อร่อยเหรอ
ใช่ไหม
อืมโออิชิอืม
อืมอร่อย
สเต็กสเต็กうまい。
อืม
うん。うまい。